ผู้หญิงคนนี้ชื่นชอบและก็หลงใหลสีเขียวของเขามากๆชนิดแต่งทั้งบ้านเขาเป็นสีเขียวเลยครับ แต่หลังจากนั้น 3 ปีสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นทำให้คุณถึงกับต้องช็อก ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าลูน่าอนูเซียวัย 78 ปี เธอได้อาศัยอยู่บ้านคนเดียวครับแล้วผู้คนละแวกนั้นจะรู้จักเธอในฐานะผู้ที่คลั่งไคล้สีเขียวมากๆจนตั้งฉายาเธอว่าผู้พิทักษ์สีเขียวทุกอย่างรอบตัวเธอมองเห็นเป็นสีเขียวหมดเลยครับ ไม่ว่าทั้งการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม รวมไปถึงเครื่องใช้ส่วนตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์กระเป๋าตังค์กระเป๋าที่ถือก็สีเขียว หนักไปกว่านั้นนะครับ ตัวบ้านของเธอสีเขียวหมดเลยครับ ตอนแรกนะครับ ผู้คนแถวนั้นก็ไม่เข้าใจดูเธอแปลกๆทำไมชอบแต่สีเขียวสีอื่นไม่มีเลย แต่แล้วก็ไม่พ้นสายตามนุษย์ป้าข้างบ้านทำให้เห็นอะไรผิดปกติบางอย่าง อยู่มาวันหนึ่งนะครับ ในคืนนั้นมีเสียงแปลกๆออกมาจากบ้านของเธอ เป็นเสียงอู้อี้อู้อี้เหมือนคนบ่นอะไรพึมพำพึมพำเลยครับ แล้ววันรุ่งขึ้นป้าข้างบ้านนั้นก็เห็นว่าประตูบ้านของเธอนั้นแง้มออกเปิดมานิดนึง และเขาก็ตัดสินใจที่จะแอบดูครับ แต่สิ่งที่เธอเห็นนั้นถึงกับต้องช็อกและกรีดร้องออกมาพร้อมกับรีบโทรหาตำรวจเลย เร็วเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปในบ้านนะครับถึงกับต้องตกใจ ทุกคนคิดว่าภายในบ้านนั้นมีอะไรลองคอมเมนต์มานะครับและถ้าใครอยากรู้ว่าตำรวจค้นพบอะไรกดติดตามไว้พรุ่งนี้โพสต์ part 2ให้ครับ